สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องของคนรักรถที่เต็มไปด้วยความหลงใหลในยนตรกรรมและการเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลกเอาไว้
ที่นี่จะพาคุณไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่
ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่แข็งแกร่ง
รีวิวครบทุกแง่มุม
ตั้งแต่ดีไซน์
ได้ทุกเส้นทางแต่ก็ยังมาพร้อมความล้ำสมัย
เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
วันนี้เราเราไปรู้จักไปรู้จัก
และจะ คุณ กับรถเอส
รถ
ยู วี
ขนาดรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการ
ที่กำลัง นั่นคือ Isuzu Mu X รุ่นปี
Isuzu D-Max
สองพันยี่สิบหก
ที่ผสมผสานรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแต่ยังคงเอกลักษณ์ล้ำสมัยไว้อย่างไว้ได้ครบถ้วนกระจังหน้าแบบ
เริ่มต้นด้วยดีไซน์
ภายนอกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่าง
ที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยสองพันยี่สิบหก
Mu X หน้าและฝากระโปรงได้รับการออกแบบให้ดูมีเส้นสายที่ชัดเจนและกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่
เพิ่มความสปอร์ต
เส้นสายแรงในเวลาเดียวกัน
ทันสมัย
ด้านข้างตัวรถมาพร้อมล้อ
ไฟหน้าแบบ
เลนแมทริกเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่
ซุ้มล้อสี
ด้วยแสงที่คมชัดและจับประตูเป็นแบบโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมในภาพรวมของ
กันชนหน้า
เส้นสายลำตัวรถถูกให้ดูดุดันแต่ยังเน้นความเรียบหรูลงตัวกับเส้นสายของตัวรถงานใช้งาน
ด้านข้างชายล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว
ด้านหลังของ D-Max รุ่นใหม่นี้มีไฟท้ายเลดแบบ
กันกระแทก
ดีไซน์เส้นโครเมียมที่ขอบกระจก
ชัดเจนมาก
เพิ่มลูกเล่นความหรูหราในแบบ เอส ยู วี ระดับกระบะท้ายมีระบบผ่อนแรงในการเปิดปิดรถมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยไฟท้ายแบบเลดไลน์กราฟิกที่รับกับตัวถังอย่างให้ความโดดเด่นไม่เหมือนใครไฟเบรกและไฟเลี้ยวแบบไดนามิกที่ทำงานร่วมกับระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติใช้งาน
ห้องโดยสารของ
และกันชนหลังเสริมความสปอร์ต
ยี่สิบหก
ระบบเปิดแบบกระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าสมัย
ระบบแฮนด์ฟรีตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่เน้นความสะดวก
ได้สีส้มแบบสปอร์ต
เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารแรกที่สัมผัสได้คือคอนโซลกลางออกแบบ
ได้ ความกว้างขวางและคุณภาพของวัสดุที่ยกระดับขึ้นจาก
เชื่อมต่อ
Apple CarPlay และ Android Auto
มีระบบนำทางแบบ Diamond Cut ดูหรูหราและสบายทุกการนั่งใช้งาน
ระบบเสียงจาก
ตำแหน่งบอกคุณภาพสูงให้มิติเสียงรอบได้แปดทิศทางพร้อมระบบดันหลังอัตโนมัติที่สามารถ
ส่วนเบาะแถว
ทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยและรองรับการใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์
เต็มระบบแสดงผลข้อมูล
ระบบแอร์แยกอุณหภูมิ
อย่างครบถ้วน
พร้อมช่อง
นอกจากนี้ยังมีระบบ
ทุกแถวรับประกัน
Ambient สร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร
และระบบปรับอากาศ
หน้าจอแสดงผลกลางขนาดสิบสองจุดสามนิ้วระบบตอนหลัง
แอร์หลังสำหรับผู้โดยสาร รองรับ Apple CarPlay
ในเรื่องของเครื่องยนต์ D-Max
แบบไร้สายเชื่อมต่อง่ายไม่มีสายเกะกะ
พร้อมกับ พลังดีเซล
ระบบเสียงจาก Bose พร้อมลำโพง
ลิตร เทอร์โบที่พัฒนาใหม่ให้มีกำลังชัดทุกย่านเสียง
สองร้อยแรงม้าและแรงบิดห้าร้อย
ระบบ ควบคุมการทำงานของรถผ่านจอแบบดิจิตอล
อัตโนมัติ
มาตรวัดความเร็ว
อัตราเร่ง
ที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล
และการแสดงผลการ
รองรับการขับระบบ
ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด
ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่
ไลปรับแบบได้หลากหลาย
สร้างบรรยากาศตามอารมณ์การที่สามารถเลือกโหมดการขับ
ในด้านสมรรถนะ Isuzu
กับสภาพถนนไม่ว่าจะเป็น
สองพันยี่สิบหก มาพร้อม
เครื่องยนต์
ดีเซล
ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระที
สาม
ซี เอ็กซ์ให้กำลังสูงสุด
คู่
สองร้อยสิบ
และด้านหลัง
แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร
รองรับการเร่งแซง
และการน้ำหนักได้สบาย
ระบบ
ระบบความปลอดภัยของ Isuzu
ให้ความลื่นไหล
และตอบสนองได้ไว
จัดเต็มไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นระบบ
เครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งจุดสี่
เมื่อมีเก้า ลิตร อาร์ แซด ซี อี ที่เน้นช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบการใช้งาน
ระบบ ความเร็วแบบแปรผัน
คนที่เดินทางไกลบ่อย
ระบบตรวจ
ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่อยู่ในระดับ
เมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง
พร้อมระบบ
และเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติ
Intelligent
นี้ทำให้มั่นใจได้ว่า D-Max รุ่นนี้พร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ปลอดภัยและไว้วางใจได้ สามารถในการลุยแบบมั่นใจ
ใครที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งแกร่ง
ช่วงล่างของ MU-X สองพันยี่สิบหกถูกปรับจูนใหม่โดยใช้โช้คอัพแบบ multi-valve ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนอย่างมั่นใจในทางโค้งและทางขรุขระ
ประหยัดเชื่อถือได้และยังใส่เทคโนโลยีล้ำสมัย D-Max สองพันยี่สิบหกคือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามและทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหกที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และคลิปเด็ดจากวงการยานยนต์ทั่วโลก
ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่และด้านหลังแบบห้าลิงก์ช่วยลดแรงกระแทกขณะขับผ่านถนนได้เรียบ ระบบเบรกแบบ ดิสสี่ล้อพร้อมระบบป้องกันล้อล็อกเอ บี เอสและระบบกระจายแรงเบรกอี บี ดีเสริมความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ในส่วนของระบบความปลอดภัย
สวัสดีครับ
Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มากับแพลตฟอร์ม Isuzu Safety Sense Generation ใหม่ที่ครอบคลุมทั้งระบบป้องกันและช่วยเหลือผู้ขับขี่ ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดนิ่ง ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาความคมชัดสูงแสดงภาพแบบ สาม มิติผ่านหน้าจอเพื่อให้จอดรถหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบได้อย่างแม่นยำ ระบบความปลอดภัยแบบเชิงรุกยังมีระบบควบคุมความเสถียร วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่บนภูเขาหรือทางลาดเอียง การตรวจสอบแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมและตรวจสอบสถานะของยางได้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ภายในยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Isuzu Connect ที่สามารถควบคุมการทำงานของรถผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถจากระยะไกลการตั้งค่าระบบแอร์การตรวจสอบตำแหน่งรถแจ้งเตือนสถานะความผิดปกติของรถและการนัดหมายเข้าศูนย์บริการแบบออนไลน์ ด้านประสบการณ์ขับขี่จริง MU-X รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่จับพวงมาลัยครั้งแรก พวงมาลัยไฟฟ้าให้แรงต้านที่เหมาะสมกับความเร็ว มั่นใจขณะเข้าโค้งไม่มีอาการโคลงในช่วงความเร็วสูง ห้องโดยสารเงียบแม้ใช้ความเร็วบนทางด่วน เสียงลมหรือเสียงยางรบกวนถูกลดลงไปมาก ขับขี่ในเมืองคล่องตัวและตอบสนองได้ดีไม่แพ้รถยนต์นั่งทั่วไป ส่วนการเดินทางไกลก็รองรับได้สบายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สัมภาระหรือความนุ่มของเบาะโดยสาร ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการเลือกใช้วัสดุและการเก็บรายละเอียดภายในห้องโดยสารที่ใส่ใจผู้ใช้งานอย่างแท้จริง ตั้งแต่การออกแบบคอนโซลกลางให้ใช้งานง่าย หน้าจอไม่สะท้อนแสงช่องเก็บของกระจายทั่วห้องโดยสาร พื้นที่วางขาและศีรษะเหลือเฟือทั้ง สาม แถว เบาะแถวที่ สาม สามารถเข้าออกได้สะดวกแม้เป็นผู้ใหญ่ และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทุกตำแหน่งที่นั่งเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการการเชื่อมต่อแบบต่อเนื่อง หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport หรือ Ford Everest จะเห็นว่า Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มีจุดเด่นที่สมดุลที่สุดระหว่างสมรรถนะ ความประหยัดเทคโนโลยีและความหรูหราในราคาที่จับต้องได้ ความน่าเชื่อถือในเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลจาก Isuzu ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางระยะไกล สุดท้ายนี้ Isuzu Mu X สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียง เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นรถครอบครัวที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกแบบที่ดูดีสมรรถนะที่เหนือชั้นความปลอดภัยรอบด้าน และความสะดวกสบายที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่ออัปเดตทุกรีวิวรถยนต์ใหม่ ไม่พลาดคลิปทดสอบการขับขี่จริง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ